พญาสมเด็จปั้นเอาทุกคนที่พวกเรามารวมที่นี่กันข้าจะมาประกาศอิสรภาพเพื่อให้พวกชาวเทราเอ้ย เอาล่ะรถพังค่ะหลังจากที่พวกเราถูกปกครองถูกยึดมาเป็นเมืองขึ้นของชาว เทรามานานสิบห้าปีพวกเรา จะประกาศอิสรภาพให้แกมันรู้เลยว่า พวกเราจะเป็นชาวไทยที่ไม่มีวันสูญพันธุ์อย่างเด็ดขาดเย้
พญาปั้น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 
พญาปัด พญาปัด พญาปัด
พญาปั้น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 
จบเต บุกเข้าไป อย่าถอย เอ้ ยข้ามาเลย
พวกเราต้องปกป้องเมืองนี้
ทุราดิ พวกเราโจมตี ข้ามาได้หมดเลยมันใช้เสียงเยอะเกินไป ฆ่ามันเลยพวกมันตายเกือบหมดแล้วลุยเลยวู้ฮู้
ฆ่ามันหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยถอยไปวิ่งแล้ว โอ้ไม่ไม่นะพวกเราแพ้แล้ว ต่อมาพระยาสมเด็จปั้นสามารถชนะเมืองกรุงเลเลได้ และต่อไปเขาจะปะทะกับยุทธหัตถีกับพญาโตนั่นเอง